สวัสดีครับผมเต๋าฟอร์ดออโต้คาร์นะครับสำหรับวันนี้เต๋ามากับ XL Plus ราคา 699,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวเต๋าพาไปชมกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยสำหรับข้อมูลตัวรถคันนี้นะครับเป็นตัวรุ่น Open Cab XL Plus นะครับตัวนี้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ครับและเทอร์โบเดี่ยวด้วยนะครับสำหรับคันนี้และการตกแต่งในคันนี้นะครับตกแต่งเป็นชุดออฟโรดทั้งเซตเลยนะครับคันนี้นะครับจะเพิ่มเติมตัวกันชนเข้ามานะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเราตกแต่งตามโปรได้เลยนะครับสำหรับโปรเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเต๋าบอกท้ายคลิปแล้วกันว่ามีโปรโมชั่นและผ่อนประมาณเท่าไหร่นะฮะสำหรับตัวชุดแต่งนะครับคันนี้นะครับตกแต่งเป็นตัวกระจังหน้าแรปเตอร์ครับพร้อมด้วยโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่เป็นตัวนูนนะฮะสีดำตัดขอบสีแดงนะครับแล้วก็ด้านหลังครับเป็นรังผึ้งนะครับตัวนี้ตะแกรงรังผึ้งสามารถที่จะระบายความร้อนแล้วก็ดักสิ่งแปลกปลอมได้ด้วยนะครับรู3จุดด้านบนนะครับจะติดตั้งตัวไฟสิวนะฮะตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาได้ และสำหรับไฟหน้าครับ XL Plus ครับเป็นตัวไฟฮาโลเจนนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวครอบเข้าไปนะฮะก็จะตรงรุ่นพอดีเลยนะครับพร้อมกับตัวอักษร Ranger สีแดงสวยงามมากครับและตัวด้านข้างตกแต่งอะไรนะครับด้านข้างตกแต่งเป็นตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วครับผมมีหมุดด้วยนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับหมุดเงินนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเข้าไปนะครับให้รับกับตัวล้อแม็กออฟโรดนะครับตัวนี้จะเป็นงานของ Oasis นะครับตัวนี้จะเป็นลาย Marvel นะครับสีดำนะครับรัดด้วยยางตัวนี้เป็นยางของ Monster ครับเป็นยาง AT ครับลายยางสวยมากๆนะครับตัวนี้จะเป็น AT3 เนาะแล้วก็ขนาดซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่ 265 70 R16 นะครับสำหรับตัวยาง Monster ตัวนี้นะครับลุยได้ดีทีเดียวนะครับผมและตัวมิติด้านข้างตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะมีตัวสติกเกอร์ครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger Thailand นะครับแล้วก็จะมีคำว่า Ford ติดตั้งมาด้วยนะครับและตัวครอบครับตัวนี้ติดตั้งเข้าไปเพิ่มเติมนะครับนะฮะจะเป็นตัวครอบเบ้ารองมือจับนะครับตัวนี้เบ้ารองมือจับนะครับก็จะเป็นสีดำด้าน พร้อมกับตัวเบ้ารองมือนะครับคำว่า Ranger นะครับด้านบนครับติดกันศาสตร์นะครับตัวนี้ราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาครับเป็นราวหลังคาแคปนะครับผมพามาดูตัวด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะครับงานของ Limitless นะครับตัวอักษร LM นะครับสวยงามมากๆนะครับพร้อมกับตัวหูหิ้วนะครับ2หูด้านข้างพร้อมแล้วก็จะด้านบนนะครับจะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้ด้วยนะฮะแล้วสำหรับตัวขอบกระบะเดิมเนี่ยจะมีตัว ขอบกระบะติดตั้งเข้ามาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับและตัวไฟท้ายนะครับจะเป็นสีแดงแบบนี้ครับพร้อมกับตัวไฟหลอดฮาโลเจนครับทั้งไฟถอยและไฟเลี้ยวนะฮะและตัวที่ครอบเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งที่เพิ่มเติมเข้าไปนะฮะก็เป็นตัวครอบสีดำนะฮะพร้อมกับตัวอักษรสีแดงสวยๆแบบนี้เลยครับ และมาดูตัวชุดแต่งด้านหลังบ้างแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัวกันชนท้ายนะครับเป็นงานของ Outlander นะครับตัวนี้เป็นกันชนเหล็กนะครับงานอย่างดีเลยนะครับมาพร้อมกับตัวห่วงลากนะครับสีแดง 2 ห่วงนะครับตัวนี้และที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถที่จะ built-in ตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายที่มากับรถในบางรุ่นได้ด้วยนะครับและจะมีตัวรูนะครับที่ไว้ใส่อเนกประสงค์ก็คือเอาไว้ใส่ตัว ลูกบอลนะครับหรือปากเป็ดนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถลากเทรลเลอร์ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเต๋าพาไปดูด้านในนะครับจะหรูขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชมกันว่า XL Plus คันนี้เนี่ยหรูจริงๆนะครับมาชมกันฮะ สำหรับตัวด้านในนะครับจะคุมโทนเป็นสีดำนะครับพร้อมด้วยวัสดุ soft touch ด้านล่างตรงนี้นะครับที่ด้ามมือจับนะครับจะอยู่ที่ตัวพักแขนเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะมีตัวเปิดกระจกนะครับทั้ง 2 บานเป็นออโต้ทั้งคู่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับกระจกข้างครับตัวนี้ปรับเป็นตัวไฟฟ้าทั้ง 2 บานเช่นกันนะฮะสำหรับไฟหน้าครับปรับ 4 step ครับจะมีไฟออโต้นะครับมาให้ด้วยแล้วก็จะมีตัว dim ไฟที่ตัวหน้าปัดได้ด้วยนะครับและพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพร้อมด้วยปุ่มกด multifunction ระบบ Sync 4A นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าจอกราฟิกลายสวยมากเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับสามารถดูข้อมูลตัวรถได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้และหน้าจอด้านซ้ายนะครับเป็นหน้าจอ Entertainment Multi Touch ครับตัวนี้ขนาด 10.1 นิ้วนะครับสามารถเป็นเชื่อมต่อเป็น Wireless Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วนะครับไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับองศาแอร์ได้ที่ตัวหน้าจอได้เลยนะฮะมาดูตัวด้านล่างกันบ้างนะครับด้านล่างมีสายชาร์จนะครับมาให้เป็นตัวสาย USB และ Type C นะครับติดตั้งมาให้ 2 ช่องนะครับใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับพร้อมกับคันเกียร์ธรรมดา 6 สปีดตัวนี้นะครับเกียร์ถอยนะครับจะใช้เป็นตัวแหวนยกนะครับตัวนี้ก็จะเข้าพร้อมกับเกียร์1เลยนะครับและตัวเบาะนะครับสำหรับเบาะคู่หน้าเนี่ยที่ให้มาจะเป็นเบาะผ้านะครับหรือสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับเป็นเบาะหนังก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะอัปเกรดเป็นเบาะหนังนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวแคปนะครับค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์นะครับสามารถที่จะใส่ได้นะครับสำหรับช่องใส่อุปกรณ์ด้านล่างตรงนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถแคป XL Plus นะครับรุ่นใหม่ Next Gen ล่าสุดผมบอกได้เลยว่าภายในเนี่ยดูหรูจริงๆเกินราคาจริงๆนะครับราคาตัวรถ 699,000 บาทนะครับส่วนตัวโปรโมชั่นเริ่มต้นตอนนี้เต๋าจัดให้อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับสำหรับยอดผ่อนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนั่นเองนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับชุดแต่งหล่อๆนะครับทักมาในเต๋าฟอร์ดออโต้คาร์นะครับหรือแฟนเพจนะครับเต๋าฟอร์ด เกษตรนวมินทร์นะครับหรือสามารถที่จะโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0979188324 นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม